เกิดอะไรขึ้น โบว์ เบญจวรรณลบรูปคู่ก๊อต จิรายุ แถมฝ่ายชายโพสต์บอกลา เกิดอะไรขึ้น โบว์ เบญจวรรณลบรูปคู่แฟนหนุ่มก๊อต จิรายุเกลี้ยงไอจี แถมฝ่ายชายโพสต์บอกลา ทำแฟนคลับตกใจ แห่คอมเมนต์ถามสนั่น จากกรณีที่เพจดังได้มีการโพสต์เป็นประเด็น จากนี้จะมีข่าวดาราเลิกกันหลายคู่ บอกว่าการไม่ลงรูปคู่ไม่แท็กหากัน มันส่อแวว ทำเอาขาเผือก ต่างตามสืบสนั่นว่าต่างตามสืบสนั่นว่าเป็นคู่รักดาราคู่ไหน จนกระทั่งมีการพุ่งเป้าไปที่คู่รักของก๊อต จิรายุและโบว์ เบญจวรรณ โดยล่าสุดมีคนตั้งข้อสังเกตว่าใน ไอ จี ของสาวโบไม่มีรูปคู่ของแฟนหนุ่ม ซึ่งอาจเป็นการซ่อนรูปคู่หรือลบรูปคู่ออกไปจนเกลี้ยง ไอ จี หรือเปล่า นอกจากนี้สาวโบยังได้ลงคลิปของตัวเองพร้อมแคปชั่น คุณต้องมีอนาคตที่คุณคาดหวังว่าสิ่งต่างๆจะดีขึ้นกว่าเดิม ไม่ใช่คาดหวังว่าสิ่งต่างๆจะแย่ลง และลง ไอ จี Story ระบุว่าอะไรคือเสียของ มีสมองแต่ไม่ใช้คิดมีสองมือแต่ไม่ทำงาน มีปากแต่ไม่ใช้พูดเรื่องดี มีหัวใจแต่ไม่ใส่ความดีเข้าไป มีชีวิตปล่อยไปตามยถากรรม นอกจากนี้ก็ยังโพสต์เป็นคำคมภาษาอังกฤษอีกด้วย งานนี้ทำเอาหลายคนสงสัยว่าสื่อความหมายถึงความรู้สึกช่วงนี้ไหม หรืออาจเป็นแค่การแชร์ข้อคิดคำคมตามปกติของสาวโบเท่านั้น ขณะที่ใน ไอ จี ของก๊อต จิรายุยังคงมีภาพคู่กับสาวโบอยู่ โดยภาพคู่ล่าสุดเป็นภาพจากทริปเที่ยวเกาหลีด้วยกัน พร้อมครอบครัวเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา และล่าสุดใน ไอ จี ของหนุ่มก๊อตก็มีการโพสต์ข้อความว่า Goodbye Social Media See you soon จนทำให้หลายคนเข้ามาคอมเมนต์ถามไถ่ว่าจะไปไหน เกิดอะไรขึ้นกันแน่